คลิปนี้นะคะนกจะมาแนะนำวิธีการปลูกแล้วก็เลี้ยงดูแลไม้ที่เราจัดสวนถาดไว้นะคะสำหรับสวนถาดสวนนี้นกเคยลงคลิปไปเมื่อ สาม เดือนที่แล้วค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละต้นก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสำหรับมะพร้าวทะเลทรายก็มีดอกแล้วก็มีเม็ดติดแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นมะพร้าวด่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามีจุดเหลืองๆที่ใบค่ะ สำหรับต้นนี้ยอดก็เริ่มต่อออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้อวบน้ำลูกชุบนะคะ ยาวแบบนี้ก็คือเสียทรงแล้ว เดี๋ยวจะต้องตัดนะคะ เพื่อที่จะนำส่วนยอดเนี่ยไปปักชำได้อีกหนึ่งต้นค่ะ ต่อมาแอสโตนะคะ จะเห็นได้ว่ายอดก็เริ่มที่จะเดินนะคะ ตรงข้างๆภูเนี่ยเริ่มมีสีเขียวนั้นคือหมายความว่ารากเขาเดินได้ดีนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะเป็น ต้นอ่อนของตอบลูนะคะ จะเห็นได้ว่ายอดด้านบนก็เริ่มที่จะต่อยอดขึ้นมาแล้วค่ะ ความภูมิใจก็คือเป็นตอบลูที่นกเพาะเองนะคะ จากเมล็ดนะคะ อันนี้ก็ใช้เวลาเกือบๆปีครึ่งแล้วนะคะ สำหรับหัวสีต้นนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นไม้ด่างนะคะ ไม่ใช่หัวสีข้างล่างของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะคะ ที่เพาะเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะงงว่าหัวสีเนี่ยนกเคยบอกว่านำมาปลูกลงดินไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ใช่หัวสีนะคะ เป็นยิมโนด่างนะคะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาจะมีสีเดียวเท่านั้นเองนะคะ เป็นไม้เมล็ดอาจจะมีสีดำสีเขียวที่อยู่ข้างล่างที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวสีเลยชำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ส่วนนี้เป็นอิชินอปซิสนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายอดเดินขึ้นดีแล้วนะคะ ข้างๆอิชินอปซิสก็เป็นโลบิเวียค่ะ จากหน่อเล็กๆก็เริ่มที่จะโตขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นกุหลาบหินนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจอีกแล้วนะคะ เติบโตมาจากการที่นกชำใบเขานะคะ แล้วก็ได้ยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็เวลาเกือบปีครึ่งเลยนะคะ การดูแลไม้ถาดนะคะ เราก็จะไม่ตั้งไว้ในที่ที่มืดมิด เกินไปนะคะ ก็ต้องให้โดนแสงแดดรำไรนะคะ หรือว่าแดดครึ่งวันเช้าค่ะ มาดูถาดที่สองนะคะ จะเห็นความแตกต่างชัดเจนจากเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่า ต้นเนี่ยเริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ถาดนี้เป็นไม้อวบน้ำล้วนๆนะคะ ไม่มี cactus เลยค่ะ ก็สวยงามเช่นกันนะคะ คอนเซปต์ก็คืออย่าให้เขาได้รับแสงแดดโดยตรงนานๆนะคะ ใบก็จะไม่สวยหรือว่าเหี่ยวลงไปนั่นเองนะคะ ควรที่จะเป็นแดดครึ่งวันเช้า ถ้าตรงนั้นมีแดดทั้งวันก็ควรที่จะพรางแสงให้นะคะ การรดน้ำเนี่ย ควรที่จะรดน้ำเมื่อดินแห้งสนิทนะคะสำหรับไม้อวบน้ำค่ะ หรือถ้าไม่ได้เลยก็ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งหนึ่งค่ะ รดเฉพาะให้โดนโคนต้นนะคะ ไม่ควรที่จะรดให้ชุ่มไปถึงดินในกระถางมากๆนะคะ ส่วนตัวนกเลยนะคะ ก็จะรดเฉพาะตรงที่มีไม้ปักอยู่นะคะ จะไม่รดดินข้างๆด้วยนะคะ ตั้งวางไว้ในที่ที่แดดยาวๆ แต่ไม่ควรเป็นแดดจัดนะคะ ควรที่จะพรางแสงให้เขา รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ ให้ปุ๋ยทุกๆสามเดือนเป็นปุ๋ยละลายช้า เท่านี้เราก็จะได้สวนถาดที่สวยงามแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ